คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SumMoney นะคะ เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับเก๋ๆดารินปริญญากุลค่ะ episode นี้เป็น episode ที่ 4 แล้วนะคะ กับชื่อตอนที่ว่าข้อคิดวัย 40 บวกที่ยังไม่มีการเตรียมเงินเพื่อเกษียณ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าทำเพื่อตัวเองมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าติดตามกันมาตั้งแต่ episode แรกเนี่ย เก๋เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเก๋เองเนี่ยเคยไปลองเล่นโปรแกรมคำนวณเงินหลังเกษียณค่ะ ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เมื่อตอนที่อายุประมาณ 30 กว่าๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเก๋เห็นตัวเลขปุ๊บเก๋ก็ปิดมันแล้วก็ไม่ยุ่งกับมันอีกเลย ไม่คิดถึงมันอีกเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากอ่ะ คือใครที่ยังไม่เคยฟังสามารถย้อนไปฟังได้ใน episode แรกนะคะ ซึ่งเก๋จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เก๋รู้สึกว่าตัวเองพลาดมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาจริงๆนะ ถ้าเก๋คิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย บอกเลยว่ามาถึงตอนนี้นะคะ ผ่านมาเกือบ10ปีเนี่ย เก๋น่าจะมีเงินก้อนหนึ่งที่มันทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว แต่ว่าอารมณ์ในตอนนั้นคือเข้าใจไหมเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องของการเงินเนาะ พอมันเห็นตัวเลขแล้วปุ๊บคือตกใจมาก แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะ มาในวันนี้เนี่ย เก๋ก็ต้องมาเจอกับไอ้ตัวเลขชุดเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้คือเรา 40 บวกบวกแล้วไง มันเสียเวลาไปเกือบ10 ปีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งเดียวนะคะ ที่ถ้าเกิดเก๋ย้อนกลับไปได้เนี่ย เก๋จะบอกกับตัวเองว่าให้เริ่มวางแผนเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จให้กับเรานะคะแต่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเก๋ออกมาเตือนทุกๆท่านที่ฟังอยู่ละกันนะคะว่าขอให้เริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ค่ะ ถึงแม้ว่ายิ่งอายุน้อยจะยิ่งดีนะคะ แต่ถึงอายุเยอะแล้วก็ต้องวางแผนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เก๋ตั้งเป็นชื่อตอนใน episode นี้ค่ะ ว่าข้อคิดของวัย 40 บวกที่ยังไม่เตรียมเงินเพื่อเกษียณสิ่งที่คุณจะต้องระวังไว้เลยนะคะ ก็คือชีวิตหลังเกษียณอาจจะน่ากลัวกว่าชีวิตหลังความตายค่ะ หยุดหยุดหยุดพอค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่รายการผีนะคะ เป็นรายการการเงินนะคะ จะบอกว่าประโยคนี้นะคะ เก๋ได้มาจากหนังสือเล่มนึงค่ะ ชื่อว่า 40 บวกยังไม่สายเกษียณสบายเป็นจริงได้ เขียนโดยดร.อัชราโยมศิลป์นะคะ ผลิตโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จะบอกว่าเป็นหนังสือที่ตอบโจทย์คนวัย 40 บวกที่เพิ่งเริ่มคิดวางแผนการเงินเนี่ยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ให้ทั้งในแง่ของข้อคิด ให้กำลังใจแล้วก็ให้ how to ด้วยว่าทำยังไงเราถึงจะเกษียณสบายอย่างมีความสุข แล้วก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานนะคะสำหรับประโยคที่บอกว่า ชีวิตหลังเกษียณอาจจะน่ากลัวกว่าชีวิตหลังความตายมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เก๋จะเล่าให้ฟังนะคะสมมุตินะคะว่าไม่ต้องสมมุติเป็นเรื่องจริงเลยนะคะว่าตอนนี้เราอายุ40ปีถ้าเกิดว่านับวันที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาในชีวิตนี้นะคะก็คือ 14,600 วันนะคะแล้วเรายังมีเวลาทำงานอีก20ปีก็คือประมาณ 7,300 วันอันนี้ในกรณีที่เราตั้งเป้าว่าจะเกษียณตอนอายุ60นะคะแล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะมีชีวิตหลังเกษียณอีก20ปีเอากลมๆนะคะก็คือ 7,300 วันอันนี้กรณีที่เราจะตายตอนอายุ80ปีซึ่งอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเราตายช้าลงนะคะอายุยืนมากขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะเพราะว่าตามสถิตินะคะผู้ชายเนี่ยจะอายุเฉลี่ยอยู่ที่81ปีส่วนผู้หญิงเนี่ย84ปีนะจ๊ะเรียกได้ว่าเข้าวัยแก่ง่ายตายช้านะคะถ้าเกิดหลังเกษียณค่ะเราต้องการใช้เงินวันละ200บาทเอาเป็นตอนนี้ก็ยังใช้ไม่พอนะ200บาทเนี่ยเราจะต้องมีเงินเก็บนะคะประมาณเอา 7,300 คูณ 200 บาทเลยนะคะ 1,460,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเฮ้ย200ไม่พอใช้เราอยากใช้เงินวันละ500บาทเราจะต้องมีเงิน 7,300 คูณ 500 บาทนะคะเป็นเงิน 3,650,000 บาทอันนี้แหละเป็นตัวเลขที่ทำให้เก๋เห็นแล้วก็ช็อกมากแล้วก็ปิดมันไปเลยนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวเลขกลมๆด้วยคิดแบบง่ายๆที่ยังไม่ได้นับเงินเฟ้อยังไม่ได้เผื่อว่าเราจะอายุเกิน80ปีหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะมีการเจ็บป่วยที่อาจจะทำให้เงินเก็บของเราเนี่ยมันร่อยหรอลงไปอีกนะคะอยากให้ทุกท่านลองสำรวจตัวเองดูว่าตอนนี้เรามีเงินใกล้เคียงกับ 1,460,000 บาทหรือว่า 3,650,000 บาทหรือเปล่าถ้าใครมีแล้วเก๋ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้ายังไม่มีหรือว่ามีแต่มันยังห่างไกลเหลือเกินก็คงต้องถามค่ะว่าทุกท่านเห็นด้วยหรือยังว่าเฮ้ยชีวิตหลังเกษียณมันอาจจะน่ากลัวกว่าชีวิตหลังความตายได้ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราขอตายก่อนเงินหมดดีกว่าแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ชีวิตมันไม่ได้สามารถสั่งได้แบบนั้นนะคะทุกท่านน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้เนาะว่าน่าเสียดายตายไปใช้เงินไม่หมดแต่น่าสลดถ้าเงินหมดตั้งแต่ยังไม่ตายเฮ้ยมันพูดแล้วมันเหมือนขำๆแต่จริงๆมันไม่ขำนะคะถ้าเกิดว่าคุณถึงวัยที่ไม่สามารถทำงานได้แล้วอ่ะเคยคิดไหมว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะอันนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันเนาะ การหวังพึ่งลูกหลานเนี่ยบอกเลยว่าเลิกคิดไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกหลานเลี้ยงดูเรานะคะถือว่าเป็นบุญค่ะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะวางแผนไปเป็นภาระให้กับใครตอนแก่เนาะชีวิตเราเราก็ต้องรับผิดชอบดูแลชีวิตตัวเองจนกระทั่งวันตายนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอายุ40ปี นั่นหมายถึงว่าคุณยังมีเวลาอีก20ปีแต่ถึงแม้ว่าคุณจะอายุ50แล้วคุณก็ยังมีเวลาอีกเป็น10ปีนะคะเก๋ถึงย้ำตลอดว่ามันสำคัญที่เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เพราะว่ามันนับถอยหลังนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่วางแผนตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเนี่ยบอกเลยว่าจะสบายแบบมากๆเลยนะคะจริงๆเก๋มีน้องๆหลายคนที่เขาทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ชีวิตเขาก็สบายแล้วนะคะบางคนเนี่ยอายุยังไม่ถึง40เลยค่ะแต่ว่าสามารถเกษียณตัวเองได้แล้วหมายถึงว่าเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้จนตายโดยที่ไม่ต้องทำงานตอนนี้นางก็ทำงานเพื่อเติมเต็มชีวิตตัวเองเลือกงานที่ชอบได้จัดเวลาไปเที่ยวได้คือชีวิตดีมากนะคะแต่ว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยเก๋ก็จะบอกว่าคือเก๋เป็นเพื่อนทุกคนค่ะเพราะว่าจริงๆตัวเก๋เองเนี่ยเก๋ก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะอย่างที่บอกมาแล้วในหลายๆตอนนะคะดังนั้นแทนที่เราจะจินตนาการถึงความน่ากลัวของชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเก๋ก็เลยอยากจะชวนทุกคนค่ะมาคิดถึงการแก้ปัญหาเพื่อคลี่คลายความกลัวนั้นมากกว่านะคะอันดับแรกเลยค่ะอย่างที่พูดมาตลอดทุกๆ episode เลยนะคะว่าเราต้องปรับ mindset ตัวเองสมัยนะคะว่าเริ่มช้าเนี่ยดีกว่าไม่เริ่มแล้วเมื่อคิดได้แล้วเนี่ยขอให้เริ่มทันทีนะคะอันดับที่2ค่ะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายความต้องการใช้เงินหลังเกษียณของเรานะคะเก๋ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเองเลยละกันว่าเก๋ก็คิดว่าเก๋น่าจะใช้เงินวันละ500บาทต่อวันเพราะว่า200บาทต่อวันในอีก20ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็คงไม่น่าจะพอใช้เนาะจากนั้นนะคะเราก็ต้องวางแผนให้มันเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เงินวันละ500บาทเราต้องมีเงินเก็บ 3,650,000 บาทใช่ไหมเก็บตีกลมๆเลยเป็น4ล้านบาทค่ะเก๋มีเวลาเก็บเงิน20ปีนะคะก็คือจากนี้จนถึงเกษียณเมื่ออายุ60เท่ากับว่าเก๋ต้องเก็บเงินปีละ 182,500 บาทหรือว่าวันละ500บาทเดือนละ 15,000 บาทนั่นแหละคิดย้อนกลับไปนะคะทำงานมาจนถึงอายุ40ปีแล้วเนี่ยอยากถามทุกท่านค่ะว่าสามารถออมเงินเดือนละ 15,000 บาทได้ไหมถ้าได้ก็จบนะคะแล้วก็เริ่มเลยเพราะว่าถ้าคุณเก็บเงินตอนนี้เดือนละ 15,000 บาทอีก20ปีข้างหน้าคุณก็จะมีเงินประมาณ4ล้านบาทนะคะอันนี้เก็บไม่รวมเงินสำรองฉุกเฉินที่เราควรจะมี 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะ แต่ในความเป็นจริงคือมันยากใช่ไหมคะการที่เราจะออมเงินเดือนละ 15,000 บาทถึงแม้ว่าอายุขนาดเราเนี่ยรายได้มันจะมากในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าภาระหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ต้องยากสิเพราะว่าถ้ามันง่ายพวกเราก็คงมีเงินกันหลายล้านแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจในเรื่องนี้กันแล้วนะคะแต่ข่าวดีค่ะก็คือว่า โลกแห่งทุนนิยมใบนี้นะคะได้สร้างอาวุธอันนึงให้กับพวกเราค่ะที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะดอกเบี้ยทบต้นมีความมหัศจรรย์ยังไงเดี๋ยวเก๋จะแสดงให้ทุกคนได้ดูนะคะยกตัวอย่างชีวิตเก๋เลยแล้วกันนะคะที่ตอนนี้อย่างที่เก๋เคยเล่าแล้วล่ะว่าตัวเก๋เองเนี่ยมีเงินที่อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็ LTF นะคะรวมๆเนี่ยประมาณ 200,000 บาทคือทำงานมาเกือบ20ปีเนี่ยคือได้แค่นี้นะคะจริงๆแล้วกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยถ้าเกิดว่าเก๋ทำงานต่อไปจนถึงเกษียณมันก็มีมากกว่านี้แหละแต่ว่าเก๋เอาแค่ตอนนี้คิดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะถ้าเกิดว่าเก๋ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเก๋จะสามารถมีเงินหลังเกษียณนะคะ4ล้านบาทบวกบวกด้วยนะคะได้ด้วยการออมเงินเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะถ้าเกิดว่าเก๋สามารถนำเงินไปวางถูกที่โดยหาการลงทุนนะคะที่ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปีได้ มันค่อยดูเป็นไปได้มากกว่าการออมใส่ตุ่มเดือนละ 15,000 บาทเนาะเก๋มีโปรแกรมคำนวณดอกเบี้ยทบต้นนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองคำนวณของตัวเองค่ะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเก๋จะให้ทีมงานเนี่ยแปะเอาไว้ให้แล้วก็กรอกข้อมูลที่เป็นตัวเราลงไปของใครมีแผนเป็นยังไงบ้างสามารถเอามาแชร์กันได้นะคะ ถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามค่ะว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีเหรอคุณเก๋ๆที่ลงทุนแล้วก็ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปีทั้งๆที่ตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันไม่ถึง 1% พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะก็ต้องบอกว่ามีแน่นอนค่ะแล้วก็มันเป็นไปได้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย episode ที่แล้วมันมาชวนให้เก็บเงินล้านแรก episode นี้มาชวนเก็บเงินตั้ง4ล้านซึ่งเก๋บอกเลยนะคะว่าถ้าเรามีเวลาอีก20ปีเป้าหมายนี้ไม่ไกลเกินไปค่ะแล้วก็สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันจะได้ตัวเลขนั้นหรือเปล่าเก๋มองว่ามันไม่สำคัญเลยนะคะเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวเลข4ล้านแต่มันก็น่าจะใกล้เคียงแล้วก็ที่แน่ๆนะคะยังไงเราก็ต้องมีเงินไว้สักก้อนหนึ่งอ่ะเอาไว้ใช้ในยามเกษียณแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานนะคะถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะมาปรับแผนกันอีกทีนึงก็ได้ว่าเฮ้ยถ้าเงินมันไม่พอเราก็อาจจะขยับเวลาเกษียณอายุของเราออกไปจาก60เป็นมากกว่านั้นเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้คนอายุ60ยังไม่แก่เลยเนาะแล้วก็อาจจะทำงานได้อีกหลายปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นชีวิตของเราค่ะจริงๆแล้วแผนมันก็เป็นของเราเราปรับได้ตลอดเวลาเก๋อยากแค่ให้ทุกคนเริ่มก้าวแรกนะคะเส้นทางที่เหมาะสมกับเราเนี่ยมันจะตามมาเองขอให้เชื่อนะคะเพราะว่าเก๋ลองทำมาแล้วมัน work ค่ะสรุปนะคะข้อคิดของวัย40บวกที่ยังไม่เตรียมเงินเพื่อเกษียณนะคะระวังว่าชีวิตหลังเกษียณของคุณอาจจะน่ากลัวกว่าชีวิตหลังความตายค่ะเมื่อคิดได้แล้วนะคะขอให้ทำตาม3ขั้นตอนนี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะปรับ mindset ก่อนเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มแล้วก็คิดได้แล้วเริ่มทันทีนะคะข้อ2ตั้งเป้าหมายตั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการจะใช้หลังเกษียณค่ะและสุดท้ายนะคะวางแผนโดยใช้ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นให้เป็นประโยชน์นะคะใน episode หน้าเนี่ยเก๋จะมาลงลึกถึงรายละเอียดนะคะว่า ไอ้การใช้ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเราควรจะไปลงทุนในอะไรบ้างที่จะทำให้สาวน้อยวัย 40 บวกอย่างเราเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมาย 4 ล้านบาทภายใน 20 ปีได้รอติดตามนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีไอเดียก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เก๋จะได้รวบรวมแล้วก็เอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังในตอนหน้าด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ในช่อง Lumpsum นะคะเก๋ขออนุญาตฝากด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่น่าสนใจค่ะฝากกดไลค์เพจของ Lumpsum ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆให้ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านในการติดตามพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีค่ะ